เชิญเบลล่าด้วยนะครับ
ขอเสียงพี่เบลล่าหน่อยครับ
เอาละจ้ะขึ้นมาฟังเพลงเพราะๆไปแล้ว มาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่า แต่ไม่ได้เล่นเกมกันแค่สามคนสี่คนบนเวทีนะให้ทุกคนร่วมสนุกกันด้วย เกมแรกมีชื่อว่าแต่งตะแรงแต่ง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 แต่ง อ้าวสนุกสนุกเฉยเลย แต่งตะแรงแต่งแต่งตะแรงแต่งแต่งตะแรงแต่งแต่งเฮ้แต่งตะแรงแต่งแต่งตะแรงแต่งแต่งตะแรงแต่งแต่ง
เกมชื่อว่าอะไรพี่อ๋อง
จบแล้วค่ะเกมจบแล้ว
อันนี้เป็นเพลงบิวบิวชื่อเกม
อ่าฮะ
ชื่อเกมว่า อะไรอะ C Melody ครับ
อ่า
กติกามีอยู่ว่า
ครับ
ทุกคนจะต้องร้องเพลง แต่หมายถึงนี่สามคนนี้ ไม่ใช่ทุกคนคือตรงนี้ ขออภัยพูดไม่เคลียร์ทุกคนบนเวทีก็คือซี เบลล่านุนิว ผลัดกันร้องเพลง อะไรอ่ะ เธอ
พี่อ๋องด้วย
ถ้าจะร้องเพลงฉันต้องกลับไปสวมบทผู้ชายซึ่งมันยากมากแล้วตอนนี้อ่ะ เข้าใจยัง
อุ้ยพี่อ๋องร้องเพลงเพราะมากนะเพลงอะไรนะพี่
เพลงชิน
เจ็บบ่อยๆค่อยๆชิน
สวัสดี เลิศ มันปัง
ปังมาก
พอก่อน กลับมาที่เกมของเราก่อน ทุกคนฮอฟกลับมาก่อนฮอฟ C Melody นะครับต้องร้อง แทนเนื้อเพลงด้วยตัว C เช่น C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  แบบนี้นึกออกไหมอ่า พอ คนใดคนหนึ่งร้องปุ๊บใครรู้ว่าเป็นเพลงอะไรให้ยกมือแล้วกรี๊ดออกมา
โอ้
ใครที่ยกมือและกรี๊ดออกมาเป็นคนแรกจะได้รับโอกาสในการตอบถ้าตอบถูกรับของรางวัลไปจ้ะ
กรีดออกมาเลย
อ่
อ่า
พร้อมไหม
า
พร้อมไหม ตั้งใจฟังเราจะให้ นุนิวร้องก่อนจ้ะ
เอาทำไมมาฝั่งนี้ก่อนล่ะครับ
เออ
โอเคครับได้เลย
พร้อมไหมตั้งใจฟังนุนิวให้ดี พร้อมแล้ว หนึ่ง
เพลงอะไรดีนะ
สอง ไปครับ
ผมไม่ร้องเพลงตัวเองหรอก
อ่า
หรือหนูจะร้องเพลง
รักก็รักดิ
C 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 C
Jingle Bell ไม่โอเคหนึ่งสอง
ซ้ำ
สี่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  สี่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  สี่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 โอ้โหเยอะมากเลย
ทุกคนอยู่ในความสงบจ้า ทุกคนอยู่ในความสงบ เมื่อกี้นี้มีคนหนึ่งที่ยกขึ้นมาเร็วมากเราเห็นกับตาเลย นั่นคนนั้นนั่น
ยกขึ้นมาพรึบเลยอ่ะ
ไมโครโฟนมาจ้ะ ยกเร็วแบบ ถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่ในห้องเรียนน่ะ นี่คนนี้นี่ จ้าคือเป็นการยกเร็วแบบถ้าเกิดเป็นเพื่อนในห้องเรียนคือจะเกลียดเลยเพราะว่ายกแบบ ยกแบบเด็กขี้อวดอ่ะ สวัสดีจ้าชื่ออะไรจ้า
ชื่อโมค่ะ
โม จ้า
สวัสดีครับ
จ้าน้องโมนะจ๊ะ
ค่ะ
โมเมื่อกี้หนูนิวร้องเพลงอะไรไว้
ไม่ได้ไม่เอาของพิกซี่ค่ะ
อ่า
อ่า
สี สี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 
ให้หนูร้องด้วยเลยไหม
อุ้ย
ให้หนูร้องด้วยเลยปะ
อ่ะไหนลองลองลองสิลองลองหนึ่งสองสาม
ไม่ได้ก็ไม่
อุ้ย
เธอ เธอเป็นนักร้องเธอต้องไม่ตกใจกับเสียงกรี๊ดนะ โม
พออ่ะครับ
โมไม่ใช่พอโมลองแล้วโมลองพอแล้วพอคนกรี๊ด โมตกใจโมไม่ได้เอาใหม่ขอทีพอมากพอมากหนึ่งสองสาม
โอ้โห
ร้องกับโนนิวได้ไหมคะ
อ่ะพร้อมกันได้ไหม
เราเราเราสามารถลองได้ใช่ไหมครับ
ลอง ลองพร้อมกันได้ไหมอ่ะ
ได้ใช่ไหมลองได้ใช่ไหมครับ
เออลองได้ป่ะถามทีมงานก่อนขออนุญาตลองได้ป่ะ
ร้องได้ไม่เผยแพร่
หรือว่าผมแค่
อ่ะเธอฮัมแล้วกันเดี๋ยวให้น้องเขาเปล่ง
อ่า
เดี๋ยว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 ให้โมรับผิดชอบในส่วนนี้
เปล่งเนื้อ เอาแค่ ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วแค่นี้พอ
โอเค โอเค
ครับ อ่า
หนึ่งสองสาม
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว
อ่า
อ่า
พร้อมมา
ลดนะ
กครับ
น้องโมนางลดนะโอเครับของรางวัลจากโมจ้า
โอ้ วาสนาเธอดีมากเลยนะ ยอมให้วันหนึ่งยอมให้วันหนึ่ง
ลดอ่ะ เธอ เมื่อกี้โม่เขาพูดว่าอะไรอ่ะ ถ้าเราอ่านปากโม่ไม่ผิดเมื่อกี้ตอนซีพูดอะไรสักอย่างหนึ่งโม่หันมาบอกว่าหนูเป็นนักร้อง หนูเป็นนักร้องโม่พูดอย่างนี้ เอาล่ะต่อไปถึงคิวของคุณเบลล่าแล้วนะคะ ซีเมโลดี้ของคุณจะเป็นเพลงอะไร
แกงเสื้อแดงของฉันจะสามารถตอบได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า
แกงเสื้อแด ง ย่อมนั้น อย่าทำให้เราผิดหวัง พร้อมนะจ๊ะ หนึ่งสองสาม
สี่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 
นั่นนั่นนั่นนี่ เสื้อเหลืองใส่แว่น
อ้าวยังไม่ได้เหรอคะ
เสื้อเหลืองใส่แว่นคนนี้ ลุกขึ้นเลยจ้ะลุกขึ้นลุกขึ้น
เลือดกรุ๊ปบีค่ะ
อะไรนะ
เลือดกรุ๊ปบีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เอมค่ะ
ทำไมต้องขำชื่อตัวเองอ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็นี่ของทำเป็นนาน
อะไรนะอะไรนะ
<laughs> อะไรนะ
ก็หนูทำเมมหายเมื่อเช้าไง
ทำเมมหายเมื่อเช้า
นั่นคือคนที่
ทำไมอะครับ
เมื่อเช้านี้อ่ะเล่าให้ฟังเมื่อเช้าเนี้ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมีคนทำแบบ memory card ที่เสียบกับโทรศัพท์อ่ะหล่นหายฉันก็เลยเอามาประกาศหาเจ้าของเจ้าของคือคนนั้นแหละ ฉันถามเขาบอกว่าเนี่ยรู้ตัวไหมว่าหาย
ค่ะ
เพิ่งรู้ตอนนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าไม่มีการประกาศหา ก็คือจะไม่รู้เลยว่าหาย
ค่ะ
แล้วนางพูดว่าอะไรรู้ไหม ดีนะเนี่ยที่รู้เพราะรูปเต็มไปหมดเลย นี่นางบอก
อาวาสนาคุณแอนก็มานะคะวันนี้
อ่านะครับคุณแอนโชคดีดีใจด้วยครับ
หาเมมเจอตอบถูกค่ะ
เลือดกรุ๊ปบี มันเลิศ มันเลิศ ชอบคุณชอบที่คุณแอนก็คือ ขำนำเลย นะสุดท้าย ซีเมโลดี้ของน้องซี พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพี่หยง
ทุกคนตั้งใจเงียบ ทางนี้กรีดดัง ยังไม่ได้ลองค่ะ พร้อมนะจ๊ะ และหนึ่ง สอง ก็บอกว่าอย่าเพิ่งกรีดเราอะเผลอลั่นตลอดเลยนะฮึบหนึ่งสองไปครับ
ครับผม สี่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 
หยุดหยุด
สี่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 ฮะฮะฮะอะไรครับ
หยุดซีหยุด หยุดก่อน
เพิ่มอยู่นะฮะ
แป๊บหนึ่ง เธอลุกเลยเธอลุก ลุกเธอลุก ลุกขึ้น
เขารู้แล้วไง รู้แล้วใช่ไหม
รู้ด้วยเหรอครับ
ลุกขึ้น ฉันอยากคุยกับเขา เอาไมค์มาค่ะ
เรายังถามกันอยู่เลยคะอะไรนะ
เฮียแกล้งหรือเปล่า
เธอเอาจริงไหม
เสียง
ณตอนเนี้ย นี่พูดแบบเพื่อนเลยนะ อันนี้ขออนุญาตพูดแบบเพื่อนกันเลยนะได้ไหม ขออนุญาตพูดแบบเพื่อนเลยนะ กูยังฟังไม่ออกเลย แต่คนนี้คือไอ้ แล้วขึ้นมาเลยค่ะลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้น ชื่ออะไรคะ
ชื่อบีมค่ะ
น้องบีเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมันเกิดภาวะปรากฏการณ์ reflex หรืออะไร มันถึงกรีดแล้วยกมือคุณรู้เหรอว่าเพลงอะไร
ไม่รู้
ยกไว้ก่อน เบลล่า
หา
ทำไงดีอ่ะ
ทำไงดีอ่ะให้รออีกหน่อยหนึ่งไหม
ได้แต่เราทำไงดีกับบีมเขาว่า คือเรากรีดเราเรายกมือทำไมอ่ะตรงนี้
หนูอยากบอกรักพี่ซีค่ะ
วาสนาเธอดีแล้วนะ
มันมันมี
น้องนิวพี่ก็รักน้องนิวเหมือนกัน
บีม
จ้า
พี่เบลล่าด้วยค่ะ
บีม
พี่ออกเลยค่ะ
ตั้งสตินะ แล้วมันกรีดแล้วมันยก มันยกมือทำไม
เออแค่พี่ซีร้องหนูก็รู้สึกอยากตอบแล้วอะค่ะ
อ่า ก็คือเป็นความกระเฮี้ยนกระหือรือในการตอบแต่ถามว่าตอบได้ไหม ยัง ยังฟังไม่ออกจ้า นั่งลงไปจ้า เอาใหม่
โอเคผมจะร้องดีๆแล้ว
เอาใหม่ ปฏิกิริยา reflex กับการอยากบอกรักซีขอให้พอก่อน นะ
ฮะ
หนึ่งสองไปครับ
C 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 C
นั่น นั่นนั่น
C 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 C
คนนี้ชูใหญ่มาก และฉันเห็นเลยชูเสร็จหันไปถามเพื่อนเพลงอะไรวะ
ผมร้องได้แค่นี้พี่เบล
ได้ไหม ได้ไหม ลุกขึ้นค่ะไมโครโฟนค่ะ ชื่ออะไรครับ ยืนด้วยจ้ายืนด้วยจ้า
ชื่อโมเม
โมเม
โมเม
โมเมเหรอโมเมเธอนะโมเมรักเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ โมเมบอกอะไรนะ เกิดไม่ทัน โมเม ซีร้องเพลงอะไรจ๊ะ วาสนาผู้ใด
C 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 C
ซีครับ
C
วาสนาผู้ใดถูกไหมหนึ่งสองสาม
ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกครับ
ซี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 
เสื้อส้มนั่นจ้ะ
ซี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 
ไมโครโฟนจ้ะ เอาจริงๆนะเอาจริงๆจากใจเลยนะณตอนเนี้ย ฉันยังฟังไม่ออกเลย แล้วเลย
มีคนรู้แล้วพี่ออกมีคนรู้แล้ว แล้วประเด็นผมร้องได้แค่นี้ด้วย
ชื่ออะไรคร
<laughs> ชื่ออะไร
ับ
ชื่อเจ้าเอ๋ยค่ะ
ครับ
อะไรนะ
เจ้าเอ๋ย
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 อ๋อเจ้า เอ๋ย
เธอรู้หรือไม่
แม่หญิงการะเกด
แม่หญิงการะเกดเกศสุรางพุตาน และดิฉันยายกุยค่ะ เพลงอะไรลูก
ฉลามชอบงับคุณ
ฉลามชอบงับคุณเป็นคำตอบที่
แต่ผมชอบคุณงับ
สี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  สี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  เออ อะไรเจ้าเอ๋ยโวยวายอะไรลูก อ่าโอเค
เอา
ซีรักเจ้าเอ๋ยแต่เจ้าเอ๋ยรักนูนิว
เอา
Oh my god.
เป็นความรักสามเศร้าที่จะเอามาทำละครเป็นเรื่องต่อไป
รักสามเศร้าเลย
ใช่ เอาล่ะจบไปแล้วสำหรับเกมแรกสนุกไหมจ๊ะ
สนุกครับ
เล่นต่ออีก แปดหมื่น กว่าเพลงยังทำได้เลย เล่นไปคนเดียวเถอะ เราจะมาสู่อีกหนึ่งเกมเกมนี้ไม่ยากไม่ง่าย ทำไมอ่ะ เฮ้ยเล่นเถอะ เล่นเถอะ
ขอเล่นเกมหน่อยนะ
ขอร้อง เอาไหว้ละไหว้ก็ได้ เล่นเถอะ
เล่นหน่อยครับ
นะครับ เกมนี้นะครับกติกานะครับเดี๋ยวเราจะทำการหาคนร่วมทีมมาร่วมทีมกับซีกับพี่เบลล่ากับนูดิว ทีมละสี่คนอ่า กติกาคือเดี๋ยวหน้าจอของเราเนี่ยจะมีตัวเลขแรนดอมออกมา เดี๋ยวก่อนซีฟังให้รู้เรื่องสิขา เลขจะออกมาศูนย์ถึงเก้า ออกเลขอะไรมาดูบิบตัวเองมีเลขนั้นไหมถ้ามีวิ่งขึ้นมาเลยสี่คนแรกอยู่ในทีม จบ คุณคะ พอดิฉันบอกวิ่งแล้วมาหูจะให้ลอยมาหรือยังไง ฮะ ส่วนสองแถวหน้า นำทีมโดยบีม อย่าปีนขึ้นเวที ให้มาขึ้นบันไดด้านข้าง พร้อมนะคะ สามไอ้ไอ้ไอ้ หนึ่งสอง สาม สี่ สี่คนนั้นได้สี่โอเค ไหนขอตรวจหน่อย สาม สาม ทำ ก็คือเอาได้ไม่ว่าการก็ถือมาซะเยอะขนาดนั้น
ตัวแทนหมู่บ้าน
ตัวแทนหมู่บ้านก็คือตัวเล็กวิ่งเร็วสุดเป็นคนเดียวที่ลุกขึ้นมาแล้วก็วอร์มขาวอร์มมือนะเมื่อกี้เออ ไหนสวัสดีครับลูกสวัสดีครับอ่ะมีเบอร์สามนะครับมีเบอร์สามนะครับเมื่อกี้นี้คนด้านนี้พยายามบอกว่าสามกิโลนับไหมสามกิโล ไม่นับค่ะนับเลขบิบค่ะ พร้อมนะครับถ้า mini heart ถ้าวิตามินซีหรือถ้า spy พร้อมนะจ๊ะพี่เบล หนึ่ง สอง สามทำจ้ะ
ใจนี้ก็ซีวิตอะไรที่ใจต้องซีวิตมีวิตามินซีสองร้อย
และทำถูกกับเบลล่าสองคนสองคะแนน
พี่อ๋องคะพี่อ๋องคะ
ทำไมคะ
นับไหมคะมือผิดข้างค่ะ
นับไม่เป็นไรหรอก
อ๋ออ๋อโอเค
พอถ้าเกิด พอถ้าเกิดนางถือมาขนาดนี้แล้วว่า นางจะทำข้างไหนก็ให้นางทำเถอะค่ะ พักผ่อนเลยจ้าด้านข้างจ้า แต่ชอบ energy น้องผู้ชายมาก มันลดในการแข่งขันกันมากดังนั้นมอบทุกคนเลย เชิญเลยนะครับทุกคนขึ้นมาเลยจ้า เชิญเลยนะจ๊ะสีเหลืองมาอยู่กับพี่ซีครับสีแดงอยู่กับพี่นูนิวเออพี่เบลล่าจ้า โอเค วู้ แล้วโอกาสนี้นะครับอองขอเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณ โอซามุโซมาครับขึ้นมาถ่ายภาพกับน้องๆทุกคนด้วยนะครับ เชิญเลยครับสวัสดีอีกรอบครับ คุณโซมานะครับเชิญเลย
ในใจมีแค่ซีวิตอร่อยถูกใจต้องซีวิตมีวิตามินซีสองร้อยเปอร์เซ็นต์สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ประโยชน์ง่ายๆต้องซีวิต
แอนแอนแอ
ดื่มซีวิตชีวิตดีที่สุด
น อ๋อเอ็ม
C V I T T let's go ซีวิตซีวิต
ทุกคนมองกล้องตรงกลางนะครับหนึ่งสองสาม
ในใจมีแค่ซีวิต
แป๊บนึงนะจ๊ะยังไม่เสร็จจ้ะทุกคน
มีวิตามินซีสองร้อยเปอร์เซ็นต์ประโยชน์ง่ายๆต้องซีวิตดื่มซีวิตชีวิตดีที่สุด C V I T T let's go ซีวิตซีวิตซีวิต One two up and down ซีวิตซี
กล้องวิดีโอนะจ๊ะหัวเราะเฮฮาได้หนึ่งสองสาม
นั้นต้องเป็นเธอ ในใจมีแค่ซีวิตอร่อยถูกใจต้องซีวิตมีวิตามินซีสองร้อย
กล้องหลังสุดเลยจ้าพร้อมนะจ๊ะหนึ่งสองสาม
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับขอบคุณผู้ร่วมเล่นเกมผู้โชคดีของเรานะครับ และขอเชิญพรีเซนเตอร์ของเราคุณโซมานะครับอยู่บนเวทีก่อนนะครับ เชิญคุณโซมานะครับถ่ายภาพกับพรีเซนเตอร์ของเราเลยครับ
ในใจมีแค่ซีวิตอร่อยถูกใจต้องซีวิตมีวิตามินซีสองร้อยเปอร์เซ็นต์ประโยชน์ง่ายๆต้องซีวิตดื่มซีวิตชีวิตดีที่สุด C V I T T let's go ซีวิตซีวิตซีวิต One two up and down ซีวิตซีวิต ที่สุดในใจของฉัน นั้นต้องเป็นเธอ ในใจมีแค่ซีวิต
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับทั้งสามท่านขอบพระคุณคุณโซมาด้วยนะครับ Thank you very much คุณโซมานะครับเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนเลยนะครับสามพรีเซนเตอร์ของเราบอกเลยว่าวันนี้สนุกไหมจ้าทุกคน มัน joy มากๆเลยนะครับตอนนี้อยากรู้มากๆว่าใครได้รางวัลอะไรไปบ้างแต่ภาพรวมคือ ทุกคนเก่งมากๆขอเสียงกับตัวเองด้วยจ้า เอาล่ะวันนี้นะครับเรามาทำภารกิจกันพิชิตภารกิจกันถึงจุดหมายแล้วทั้งสามท่านก่อนจากกันมีอะไรอยากฝากไว้บ้างครับเบลล่าครับ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ของซีวิตนะคะก็
ยินดีค่ะ
ค่ะก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ให้ซีวิตดูแลสุขภาพของทุกๆคนในทุกๆวันเลยนะคะ ก็เลือกเอาเลยนะคะว่าชอบรสไหนก็ทานรสนั้นกันทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากละครพรหมลิขิตด้วยนะคะ ฝากเกศสุรางการะเกดและพุตานด้วยค่ะ เล่นทุกตัวเหมาทุกตัวค่ะ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับเออแฟนคลับของเฮียกับหนูด้วยนะคะ
โอ้ยดูลูก ได้เลยยินดีมากๆเลยจ้าจ้าหนูจ้า
ครับก็วันนี้สนุกมากๆเลยครับ ก็ขอฝากซีวิตทั้ง สามรสเลยครับ ดื่มได้ทุกวันเลย เติมวิตามินซีเพื่อความสดชื่นแข็งแรงของทุกคนครับ แล้วก็ขอฝากเอ่อผลงานก็เพลงหลังจากนี้ละกันครับ เดี๋ยวจะมีซิงเกิลอีกหลายๆซิงเกิลเลยครับ ใช่ก็อยากให้รอฟังนะครับอีกไม่นานเท่าไหร่ครับ ก็อาจจะภายในเร็วไปหน่อยครับ
พรุ่งนี้เร็วไปหน่อยจ้ะ
อาจจะ เร็วไปหน่อย อาจจะมาก่อนข้ามปีก็ได้ไม่แน่ครับ
อ้า ว
ต้องรอดูครับ ใช่ก็ฝากเพลงด้วยนะครับ
โอเคนะครับขอเสียงกับพรีเซนเตอร์ทั้งสามท่านด้วยนะครับซีนุนิวและพี่เบลล่า
ครับผม
ซีวิต
ขอบคุณครับพักผ่อนได้เลยนะจ๊ะทั้งสามท่านคร
ซีวิตมีวิตามินซีสอังร้อยเปอร์เซ็นต์
บ หวัดดีจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย เอาละครับ ลำดับต่อไปนะครับเราจะทำการมอบรางวัลนะครับให้กับคนที่ได้รับรางวัลทุกคนเลยนะครับใครที่ได้รับรางวัลประเภทไหนก็ตาม มา standby ข้างเวทีได้เลยนะครับ
ชีวิต
อ้อมอ้อมเหยียบเข้าไปนะ แล้วก็เดิน
ข้างหลัง เดี๋ยวนะ พี่เบลเลยตกนิดนึงเพราะว่าไม่เห็นค่ะ เอานะคะหนึ่งสองสาม แป๊บนึงนะ หนึ่งสองสาม
เชื่อเลยเชื่อเลยจากการรับงานเนี่ย หิวหิวอ่ะหิวหิว ง่วง
จะไปพูดกับลูกค้าว่าแฟนคลับเบลก็แข็งแรง ลูกค้าบอกว่าแฟนคลับน้องเบลเยอะนะคะแต่ร่างกายไม่ค่อยพร้อม
เยี่ยมจริงๆ วิ่ง วิ่งก่อนนี่เหรียญนี่หลักฐาน เออ
เอาคนอื่นมาห้อย
ของตัวเอง เออเดี๋ยวขอดูนิ้วหน่อยได้ไหม
จะไปเป็นปีแล้ว
อุ้ยจริงเหรอ
แล้วเธอ
ถึงว่าไม่เคยรู้ถึงความเจ็บปวดเลย
ก็ตอนนั้นฉันไถนาอยู่เงียบ
อ๋อโอ้โหน่าสงสารอุ้ย เราจะ support คุณเอง บ๊ายบาย
ไม่มองเลย